ค่ะ สวัสดีพ่อไวค่ะ
ครับสวัสดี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 เอฟ
งวด
ซี ทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ
ค่ะ งวดที่แล้วโชคหมานขนาดเนาะพ่อไหวเนาะ
ก็ครับงวดที่แล้วเนี่ยก็พ่อไว้กับปลดหนี้ได้ครับ
คนไทยลดได้เนาะ
ไถรถได้ครับไถรถได้ก็ใครแน่อยู่ครับ
ค่ะ
ลืมตาอ้าปากได้
โอ้ย ดีใจนำเด้อค่ะพ่อไหว
ครับ ครับ ครับ
งวดนี้จั่งใดเนาะอยากฟันธงงวดสุดท้ายอยากรู้ว่าพ่อไหวเน้นหนักตัวใดเนาะ
ก็ งวดนี้ก็มันก็มีความฝันเจ้าของนำหั่นล่ะครับ เอฟ ซี
โอ้
มีความฝันด้วยพ่อไหว
ครับมีความฝันก็คือฝันแต่เดียวแต่พุ่นล่ะก็แล้วเลย ก็บ่ฝันอีกจักเที่ยฝันอยู่มันยังจำบ่ได้ว่าทุกมื้อนี้มันฝันจำบ่ได้เนาะก็เลย
ค่ะ อืม งวดที่แล้วฝันว่าจั่งใดก่อค่ะ
ว่า อัน ต่องวดมันก็มาฝันว่าอั่น มีอั่นผัวกับเมียเพิ่นเอา อ่าของมาทำบุญนำนะเพิ่นเอาใส่กระคุมา เนาะครับใส่กระคุมาก็เลยอันมาว่าอันอันพ่อพ่ออนุเคราะห์ทำบุญกับพ่อแน่ท่านว่า
อืม
อืมอันเอามาที่ละทำบุญก็ทำว่าซั่นดอกว่าในความฝันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย อันเอามาผัดเป็นปลาครับสามตัวอยู่ในคุเนาะครับเนาะ
อืม
ปลาสามตัวเอ้าทำบุญยังคือปลาเป็นมาทำว่าซั่นพอไหวว่าเนาะครับพอไหวว่าก็เลยว่าปลาเป็นมาทำมันมีจังซี่แม่พ่อว่าซั่นเอาสัตว์ป่าสันสิพาทำบุญว่าซั่นก็เลยพาไป
ค่ะ
ไปอันหนองน้ำใหญ่ๆนะครับเพิ่นเอิ้นว่าหนองน้ำหรือว่าบึงก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
พาไปกำลังกล่าวคำกำลังว่าสิว่าสิปล่อยปลาเพิ่นสามตัวละ ลัง
อืม
บาดนี้ก็เลยเห็นว่ามีอีหยังโพโว่ขึ้นอยู่อันกลางทางนะมันมันขึ้นมั่งคิดครับมันบ่ธรรมดาเด้มันพุ่งพรวดขึ้นมั่งคิดเนาะครับเนาะเพราะว่าก็เออไปเลยนะครับเออ
อืม น้ำพุ่งเลย <laughs>
ตกใจง่ายไปเลยนะครับ
เป็นตาตกใจอยู่ดอกค่ะ
เออตกใจครับ เพราะว่ามันมันพุ่งพรวดขึ้นต่อหน้าเนาะครับเนาะ
มันพุ่งแรงโพดเนาะพ่อไหวเนาะ
พุ่งพุ่งแห้งพรวดเออท่านว่าเออก็เลย
<chuckles>
เลยตื่นเลยครับ
อ่าพอ
อืม
ค่ะ
ไหวเอฟเฟกต์หลายขนาดเลยพอไหวเนี่ย
อืม เออ เออ
<chuckles>
มันตื่นขึ้นมาเลยเนาะครับว่าเพราะว่ามันตกใจแห้งมันมันในความฝันมันตกใจแห้งจนคนสะเดือดนะครับเออมันตื่นขึ้นมาเนาะครับเนาะทั้งสองผัวเมียเพิ่นก็ยืนซื่อๆอยู่ที่แรกเพิ่นก็เห็นพอไว้ตกใจเพิ่นก็ยึกนิดนึงนะ
<laughs> ครับผม
บัดนี้เพิ่นก็เลย อันเพิ่นก็เลยยืนธรรมดาเพิ่น
อืม
มันก็อนุโมทนาสาธุป่า
อือ
ครับเนาะอืม
พ่อไหวตีเป็นตัวใดก่อค่ะ
อ่า พอเพิ่นตีนี่ก็ตีเป็นปลามันก็สามตัวอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อืมปลาดุกมันบ่มีเจ็ด อืม
อืม
ปลาดุกมันบ่มีเจ็ดนะครับ มันก็สิเป็นแปดตัว มันป่าบ่มีเจ็ดเออมันสามแปดแปด
สามแปด ตัวเก่าแม่นบ่ค่ะพ่อไหว
ตัวตัวเก่าหั่นแหล้วมันก็บ่เปลี่ยนแปลงอีหยังแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่ามันมันเสด็จขึ้นมาแบบมันตกใจแห้งๆซะเนาะจากว่าสิอันนี้คือความฝันนะครับเด้อ
มัน อืม ค่ะ
อันนี้ก็บรรยายความฝันให้ฟังเนาะครับเนาะแต่ว่า เอฟ ซี สิเอาไปพิจารณาเบิ่งก็ได้คือสิว่าอันคุมันเป็นศูนย์ก็ว่าได้เนาะครับเนาะมันเป็นกลมๆเด้
อืม
ป่ามันอยู่ในคุ
เป็นศูนย์เนาะ
ป่ามันอยู่ในคุหั่น ก็สิเป็นอ่าคันแม่นเพิ่มก็สิเป็นสามตัวก็สิสามแปดศูนย์นั่นล่ะ
อืมสามแปด
ตัดเอานะพ่อเนาะ
เออตัดเอาตัดเหรียญสองตัว
ศูนย์ ค่ะ
ครับ
เอาครับ
พ่อไหวซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่
ซื้อไปแล้ว
เน้นตัวใดคะนี่
เน้น มันเอ่ออันนี้เป็นความฝันของเจ้าของนะครับเด้ออันความฝันของเจ้าของแต่ว่าซื้อ
ค่ะ ฝันอีกบ่
แปดศูนย์ศูนย์แปดน่ะซื้อไปหลาย
ซื้อแปดศูนย์หลาย
อืม
แปดศูนย์ศูนย์แปดซื้อไปหลายแต่ว่าแปดศูนย์ศูนย์แปดผัดอยู่ในกระเป๋าผมบ่ได้เอามานำ
อืม
อ่า
อืมบ่ได้เอามานำก็เลยเอามาตั้งแต่ตัวเจ้าของมัก
<laughs> มีตัวใด ตัวใดมักค่ะบัดนี้
มักเลขปูเพิ่นครับมักเลขปูเพิ่นคือมีเจ็ดห้า
อืม
เจ็ดเจ็ดกับห้าหก ห้าหกหกห้าห้าเก้าเก้าห้านี่ล่ะก็มีเก้าเจ็ดน้ำแหน่จักหน่อยอันนี้เป็นเลขปูเพิ่นครับ
ในโชว์โชว์หน่อยครับพ่อ
อืม
อืมเลขปูเพิ่นนะครับเดี๋ยวมันหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
กับบ่หลายทอนแผงลอตเตอรี่ดอกหว่าก็หลายสำหรับผู้บ่มีเงินทุนหน่อยนะครับเนาะอืม
อยู่ในกระเป๋าก็ยังไม่เอามาก็มี
อันนี้กระเป๋าบ่มาครับแปดศูนย์ประมาณจัก
อืม ป๊าดดึงไว้หลาย
เจ็ดแปดใบนี่แหละครับ
เน้นแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดก็มี
แปดศูนย์ อ่าเจ็ดเจ็ดครับอืม
อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองพันบ่ได้เอาตัวละมันหาบ่ได้เนาะมันอันมันเบิดแล้วมันเบิดแล้วก็ซื้อบ่ทันเขาครับซื้อบ่ทันเขา
อืม
อืมอืมอืม
แต่ว่าเลขมากแท้ๆนะแปดศูนย์
อืม แปดศูนย์
กับสามแปดศูนย์
สามแปดนะสองตัวก็ซื้อไว้แต่สามแปดแปดสามแล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปดแต่ว่าสามตัวมันที่มีหยังบ่ได้เบิ่งข้างหน้ามันอ่า
อืมเอา
เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้ออันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางซื่อพอสอยก็เฮ็ดก็เว้าให้ฟังความฝันแล้วก็เว้าปืนตัวมักคือมักอีนี้คือเจ็ดห้าครับเก้าห้าครับ
อืมเจ็ดห้ากับเก้าห้า
มักเลขตัวเก่า บัดเลขตัวของฝันบ่มักบ่ว่าซั่นก็มักอยู่ก็ซื้อไว้แล้วครับเรียบร้อยแล้วลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ
เจ็ดห้าบ่ค่ะ
เจ็ดห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
อืม
เฮาก็เอาหัวลงแหน่ก็มีหกห้านะแม่เด้อครับเด้อ
ค่ะ ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันหกห้าห้าหก
อืม
ห้าเก้าเก้าห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ด
นี่คือลอตเตอรี่ที่พ่อไว้ดึง
นี่นี่ก็ครับดึงไว้
งวดที่แล้วก็ได้เป็นแสนเนาะได้ปลดหนี้ปลดสินย้อน
เอ่อ งวดที่แล้วก็ได้แสนกว่าครับแสนกว่ากลับไปเอารถออกมาก็เหลือไว้ได้ใส่ทำบุญครับบ่ใส่หรอกครับก็ทำบุญไปเรื่อยๆทุกวัดที่ได้ไปก็มีซื้อน้ำซื้อหยังไปทำบุญไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
อืม อืม
มีปัจจุปัจจัยแน่เพราะว่าเฮาสายบุญทุกคนอยู่แล้วครับ
เฮาสายบุญเนาะเฮาเวลาเฮาไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวเฮาก็
ครับ ไป แมนเฮาก็ต้อง
ถวายไปทุกวัดเนาะค่ะ
แมนไปวัดใดก็ต้องถวายไป
อืมคัน
นะครับเด้อ
เอฟ ซี ร่วมบุญนำนี่โทรหาพ่อไหวได้บ่คะนี่
โทรได้ครับเบอร์โทรก็ขึ้นอยู่ใต้ช่องของพ่อไสวแล้วก็ว่าช่องเบิกทรัพย์นาคีโอปอป้ารวย
อืม ขอเบอร์ขอเบอร์อันอีกรอบหน่อยค่ะเอาเอาสดๆโลดค่ะ
ครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
ห้าสามสามห้าครับ
ค่ะ
จำได้บ่ครับเนาะ
ค่ะ
จำอ่าจำได้ดอกนะครับเนาะ
อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สองสี่ ห้าสามสามห้าครับเด้อจำขั้นจำบ่ท่านก็กลับรถกลับคลิปมาฟังใหม่นะครับเด้อ
ค่ะเอาค่ะอยากร่วมบุญ
เอฟ ซี ครับถ้าอยากร่วมบุญร่วมกุศลนำกันพ่อไสวเป็นได้คือเพียงสะพานบุญครับอ่าเป็นสะพานบุญให้กับ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อขอให้ เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมทางช่องนี่ก็ทุกช่องนี่ก็ทำเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงสื่อกลางให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ
ค่ะถ้ามักกันนำพ่อไหวก็
ค่ะคำมักการนำ
แนวทางได้
อ่า
เน้นแปดศูนย์เลยเนาะพ่อไหวเนาะ
เน้นตัวเจ้าของมักก็คือแปดศูนย์นั่นแหละ
อืมมักหลายกว่าหมู่
แปดศูนย์ มักหลายกว่าหมู่เพราะว่าซื้อไว้หลายกว่าหมู่เนาะอันนี้ มันบ่ได้เอามานำมาให้เบิ่งนำครับ แต่ว่ามักบ่ของเก่าก็มักอยู่ครับเพราะว่า อ่าฝันก็ บ่ได้ฝันเห็นของเก่าหรอกครับอันนี้มักตามเลขปู่เพิ่นนะครับเนาะ
โอ้ดึงลอตเตอรี่ไว้หลายเลยเนาะค่ะ
ตาม เราลอตเตอรี่ไว้หลายล่ะที่ที่จริงว่าสิเอาจักสิบใบเท่านั้นล่ะเฮ็ดจังไดบ่ค่อยมาจะห้าสิบกว่าใบแล้ว คือแม่นสิหกสิบแล้วบ่นี่
<chuckles>
ซุ่มอยู่ในกระเป๋าก็หลาย
มันดึงเพื่อน <chuckles>
ดึงเพิ่นเห็นบ่ไดก็ดึงเอาดึงเอา
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของก็มันมักแนวนี้อยู่แล้วก็เลยหาทางนี้หาอ่าไปสถานที่ต่างๆเดี๋ยวนี้เข้าตามวัดแน่ไปป่าเด้อครับตามป่าตามหยังไป
อืม ส่วนมาก เป็นวัดป่าเนาะค่ะเนาะ
เป็นวัดป่าครับเน้นทั้งวัดป่า เดินทางไปก็ได้ทีมงานเดียวกันนี่แหละครับไปนำกันนี่แหละตลอดนะครับเนาะเบิ่งช่องไหนก็ได้เบิดทุกคน เขาเบิ่งได้นำกันได้เบิดเด้อครับเด้อ เพราะว่าเป็นทีมงานเดียวกันมาตลอดนะครับ
ค่ะ
เดินทางไปไสก็สิไปนำกันเห็นผู้นึงก็ต้องเห็นผู้นึง อยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ คือว่าความฝันนี่ฝันเทื่อเดียว
ฝันเทื่อเดียว
แสดงว่าเลขอยู่แหล้วเนาะพ่อไหวเนาะ
เออ ก็สิแม่นตัวเพราะว่ามันสะเดือดแห้งโพดแหม
สะเดิดแรงโพด
โอ้มันสะเดือดแห้งโพด เพราะว่าต้นที่เพิ่นโผล่ขึ้นมาน่ะมันบ่มันบ่แม่นโผล่ขึ้นอันแบบอันนั่นนะครับคล้ายๆว่าหัวงูที่ว่าพญานาคก็บ่แม่นเพราะว่าพ่อไอ้บ่เคยเห็นพญานาคจักเที่ยครับ
อืม
เออมันเป็นหัวโผล่ขึ้นมาโผล่โว้ขึ้นมาเนาะจนตกใจเนาะครับเนาะ
อืม
เออก็บ่ไกลปานใดเด้อครับเพราะว่าเขาปล่อยปลาอยู่ส่ำนี้ก็ห่างไปประมาณจักสิบกว่าเมตรนี่เนาะครับเนาะ
อืม
มันใหญ่เด้อครับบ่ธรรมดาอ่ามันเป็นหัวใหญ่ครับเออหัวใหญ่โผล่ขึ้นมาประมาณจักวานึงแหละครับ เออแล้วก็เห็นอันไอ้อิหยังสร้อยคอเพิ่นน่ะครับสร้อยคอแบบเพิ่นเอิ้นว่าสังวาลบ่ครับสังวาลเออสังวาลอยู่คอเพิ่นครับเนาะ
ค่ะเขาเอิ้นสังวาลเนาะค่ะ
อ่าเป็นลักษณะนั้นแหละก็เลยมั่นใจว่าคือก็คือคล้ายๆพญานาคนะครับ
อืม
คล้ายๆพญานาคแต่สิเป็นพญานาคจริงบ่หั่นมันก็บ่ฮู้จักเนาะครับเนาะพอเกิดมาก็เห็นตั้งแต่รูปพญานาคอยู่ตามวัดนะครับ
ค่ะ
โตจริงก็บ่เห็นนะครับ เอฟ ซี ครับอืม เอา
ค่ะ เอาขอบคุณพ่อไหวหลายๆเด้
ครับผมครับ
อค่ะ
ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้อ่าพ่อไสวพารวยก็สิให้มาพามาเบิ่งอ่าต้นไม้เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นฮอยเพิ่นถากออกนะครับเด้อ ถากเอาเปลือกคือถากเอาหยังพ่อไสวก็บ่ฮู้กันเนาะครับเนาะเจตนาเพิ่นสิถากไปจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าพ่อไสวมาเบิ่งแล้วครับ อ่าตรงจุดนี้คล้ายๆบ่เก้าหกกับเจ็ดหกครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ บ่เก้าหกกับเจ็ดหก นะครับเนาะต่อจากที่พ่อไสวกับมื้อนี้ก็ได้มาอยู่อ่าวัดของ ปู่หมั่นเพิ่นนะครับเด้อ อ่าวัดปู่หมั่นเนาะครับเนาะ ก็ได้มา ขอแนวทางจากปู่ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางไปแล้วอ่าต่อจากนี้ก็คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปของพ่อไสวพารวยก็เลยอ่ามาเห็น ต้นไม้ ที่เพิ่นถากออก นะครับเนาะลักษณะคล้ายๆตัวเลขครับเนาะ ที่แรกพ่อไสวว่าเบิ่งอ่ามันมันมืดอยู่นะครับเนาะมันบ่ทันได้เห็นแจ้งปานใดก็เห็นคล้ายๆว่าเป็นเจ็ดศูนย์หรือเก้าศูนย์ครับ นะแต่ว่ามามาเบิ่งบัดนี้มันแจ้งแล้วถึกแดดถึงหยังมาแล้วนะครับเนาะก็เลยมาเห็นว่าเป็นเลขบ่เจ็ดเก้ากะ บ่เจ็ดหก กับเจ็ดเก้าครับ นะครับเนาะ บัดแจ้งออกมาคักให้เบิ่งปัดปัดชัดไปเลยครับคล้ายๆหนึ่งหกนี่แหละครับ เอฟ ซี เบิ่งไปเบิ่งมาเนาะครับเนาะ คล้ายๆหนึ่งหกอยู่ไสบัดนี้ครับเดี๋ยวพ่อไสวซีซีเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ อันนี้คล้ายๆเลขหกนะครับ เอฟ ซี ครับเลขหกหรือว่าคล้ายๆเลขหกก็คือเลขศูนย์ก็ว่าได้ตัวนี้คล้ายๆเลขเจ็ดครับ ครับ หรือว่าเลขหนึ่งหรือว่าเป็นเลขเก้านะครับเนาะ อ่ากับ เอฟ ซี ก็ให้สังเกตเบิ่งดีๆนะครับเด้อ ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางคือเห็นอยู่ต้นไม้ซื่อๆครับรูปร่างลักษณะมันคล้ายซื่อๆครับเนาะคล้ายคลึงซื่อๆอ่าแต่ว่าเฮาก็ผู้มีโชคมีเส้นอาจจะไปตีเป็นตัวเลขก็ได้ครับ เอฟ ซี แต่ว่าส่วนตัวของพ่อไสวหัน คือมักหยังครับ ก็มักตามที่บอกนะครับและ เอฟ ซี เป็น ตัวมักคืออ่า แปดศูนย์นะครับเนาะ กะกลับเอาเนี่ยแหละครับ เอฟ ซี ครับแปดศูนย์ เจ็ดห้า เก้าห้าครับมักเลขตัวเก่าอยู่ครับ จักเป็นหยังก็เป็นมักเลขตัวเก่า ก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะอันความมักความชอบแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอาอันนี้คืออ่าเป็นช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับ เอฟ ซี ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณในไลน์นะครับ เอฟ ซี ที่มีจิตใจอันเมตตาจิตใจอันงดงามมาชมคลิปของพ่อไสวพารวยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อไสวพารวยมาตลอดนะครับเนาะขอขอบคุณขอบคุณในหลายสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวพารวยจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนานะครับเด้อให้สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ